สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนาม หลังจากทีม บี จี ปทุมที่มีผู้เล่นเพียง สิบ คน สามารถเอาชนะทีมคองอันฮานอยจากเวียดนามไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในการแข่งขันฟุตบอล Shopee Cup สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในรอบแบ่งกลุ่ม ในเกมนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน อย่าง Shopee Cup เป็นเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มของทีม บี จี ปทุมที่ต้องเจอกับรองแชมป์เก่าอย่างทีมฮองอันฮานอย ตัวแทนจากเวียดนามที่มีซุปเปอร์สตาร์อย่างเหงียนควงไฮ โดยในครึ่งเวลาแรก ทีมคองอันฮานอยออกนำไปก่อน ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง และทีม บี จี ปทุมยังโดนใบแดงเหลือผู้เล่นเพียง สิบ คนตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกอีกด้วย ต่อมาในครึ่งเวลาหลังทีม บี จี ปทุมได้เปลี่ยนเอาชนาธิปลงมาก่อนจะฮึดสู้ตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งจากชนาธิปและก่อนหมดเวลาชนาธิปก็ทำประตูเพิ่มจากลูกยิงสุดสวยทำให้ทีม บี จี ปทุมที่มีผู้เล่นเพียง สิบ คน เปิดบ้านเอาชนะทีมฮองอันฮานอยไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกทีมที่เป็นตัวแทนจากไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอเซลังงอจากมาเลเซียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยการแข่งขันนัดต่อไปของทีม บี จี ปทุมจะต้องเจอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เรามาฟังกันว่าชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าจบแล้วจริงๆกับเกมนี้ ความพ่ายแพ้นี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลย มันทำให้แฟนๆรู้สึกผิดหวังสุดๆ เพราะทีมมีโอกาสแต่ไม่สามารถคว้ามันไว้ได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันอะไรกันนี่ ทำไมถึงแพ้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ทั้งที่มีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้มากมาย แต่สุดท้ายกลับโดนชนาธิปทำประตูแซงจนพ่ายแพ้ ฉันแทบร้องไห้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าทั้งที่ทีมได้เปรียบในเรื่องจำนวนผู้เล่น สิบเอ็ด ต่อ สิบ คน แต่กลับเล่นได้เหมือนติดๆขัดๆ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ โดยเฉพาะนักเตะต่างชาติที่เล่นอย่างเชื่องช้า ไม่สามารถสร้างความแตกต่างในสนามได้เลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อผู้เล่นไทยในเกมนี้ว่า แค่ชนาธิปเพียงคนเดียวก็เหนือกว่าทุกคนในทีมคองอันฮานอย นี่แค่เขาลงครึ่งหลังนะ ถ้าลงตั้งแต่ครึ่งแรก คองอันฮานอยคงโดนถล่มมากกว่านี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า เห็นได้ชัดเจนเลยว่าทีมคองอันฮานอยเก่งแค่ในบ้านเวลาเจอกับทีมเล็กๆ ยังพอเอาอยู่ แต่ออกไปเล่นในสนามที่มันใหญ่ขึ้น หรือเกมที่มันจริงจัง ก็เล่นพลาดอยู่อย่างไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงรูปเกมของทีมคองอันฮานอยที่แพ้ในเกมนี้ว่าทีมคองอันฮานอยได้เปรียบในตัวผู้เล่นแต่กลับเล่นไม่มีแท็กติกอะไรที่มันชัดเจนเล่นมั่วไปหมดโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติที่ไร้ประโยชน์มากไม่ช่วยทีมเลยแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแถมลูกยิงของชนาธิปนั้นสวยจริงๆซึ่งลูกที่สองนั้นฉันถึงกับร้องว้าว ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าทีมของอันฮานอยเสียเงินมากมายไปกับผู้เล่นต่างชาติเหล่านี้แต่ผลลัพธ์กลับออกมาแย่ไม่คุ้มค่าในการลงทุนเอาซะเลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเกมที่พ่ายแพ้ในวันนี้ว่าการเล่นในวันนี้ถือว่าย่ำแย่เกินทนทั้งเกมรุกและเกมรับที่ไร้ประสิทธิภาพทำให้ความหวังของแฟนๆในวันนี้พังทลายลง มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อผลการแข่งขันในวันนี้ว่าแพ้แบบนี้คือน่าอับอายที่สุดมันไม่ใช่แค่แพ้แบบธรรมดาแต่มันคือความอัปยศที่แฟนบอลไม่สามารถลืมเพราะเรามีผู้เล่นมากกว่าพวกเขาตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบระหว่างผู้เล่นของ บี จี ปทุมและทีมของอันฮานอยในเกมนี้ว่าเหมือนเป็นการดวลกันระหว่างชนาธิปและควงไฮซึ่งชนาธิปทำให้เห็นแล้วว่าเขาเหนือกว่าควงไฮอย่างชัดเจนถึงแม้ว่าเขาจะแก่ขึ้นก็ตามแต่ยังมีประโยชน์ให้กับทีมมากกว่า มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยในเกมนี้ว่าทีม บี จี ปทุมจากไทยมีผู้เล่นน้อยกว่าทีมคองอันฮานอยจริงๆใช่ไหมทำไมดูเหมือนพวกเขามีผู้เล่นมากกว่าเราด้วยซ้ำเห็นแล้วมันตลกมาก มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวตำหนิผู้เล่นของเขาในเกมนี้ว่าฟิลิปเหงียนทำผิดพลาดมากโดยเฉพาะในลูกที่สองมันคือความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยจริงๆหมดกันสามแต้มสำคัญฟิลิปเหงียนที่เขากล่าวถึงก็คือผู้รักษาประตูของทีมฮองอันฮานอยในเกมนี้นะครับ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวยอมรับต่อผลการแข่งขันในวันนี้ว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วจริงๆฟอร์มวันนี้ของทีมคองอันฮานอยสมควรแพ้อย่างที่สุดไม่มีอะไรจะแก้ตัวทั้งสิ้น ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความผิดหวังต่อเกมนี้ว่าแล้วฉันจะเสียเวลาดูทั้งเกมไปทำไมเพราะสุดท้ายแล้วก็แพ้อยู่ดีอ๋อรู้แล้วฉันมาชมลูกยิงสวยๆของชนาธิปในเกมนี้ยังไงล่ะ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าถ้าอยากจะไปไกลในระดับนานาชาติต้องหานักเตะต่างชาติที่มีคุณภาพอย่างจริงจังตอนนี้ตัวต่างชาติที่มีอยู่ก็เล่นธรรมดามากถูกประกบง่ายๆจนไม่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เลย มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าในปีที่แล้วทีมของอันฮานอยแพ้ทีมจากไทยอย่างบุรีรัมย์ในนัดชิงชนะเลิศฉันยังพอทำใจได้แต่มาปีนี้แพ้ทั้งที่ได้เปรียบอยู่มันยิ่งเจ็บช้ำยิ่งกว่าเดิมฉันอยากจะกรี๊ดมันออกมา ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมของอันฮานอยเล่นบอล สิบเอ็ด คน เจอกับทีม บี จี ปทุมที่มี สิบ คนยังแพ้ได้ แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว แต่มันคือการเล่นแบบไม่มีสมอง ไม่มีแท็กติกอะไรทั้งนั้น สมควรแล้วที่โดนแฟนบอลโห่ไล่ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ทีมจากไทยดูเหมือนจะเป็นของแสลงของพวกเราไปซะแล้ว เจอกันกี่ครั้งก็ไม่รอด มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเกมที่แพ้ในวันนี้ว่า พวกเขามีผู้เล่นเพียง สิบ คนก็จริง แต่เมื่อชนาธิปได้ลงสู่สนาม มันก็ทำให้นักเตะ บี จี ปทุมวิ่งกันอย่างบ้าคลั่ง และพวกเขาก็ทำได้ดีกว่าทีมคองอันฮานอยที่มีผู้เล่นถึง สิบเอ็ด คน มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทั้งที่ทีมของอันฮานอยได้เปรียบในตัวผู้เล่น แต่กลับโดนยิงแซงในช่วงเวลาครึ่งหลัง สองต่อหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่ฉันรับไม่ได้จริงๆ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อนักเตะของพวกเขาในเกมนี้ว่า ขอโทษนะครับ แต่พวกนักเตะต่างชาติที่อยู่ในทีมเราจ้างมาเพื่ออะไร เล่นไม่ได้เรื่องกันสักคน กว่าจะวิ่งก็หมดแรงกันแล้ว แถมยังทำให้ทีมเสียรูปเกมอีก ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความผิดหวังต่อผลการแข่งขันในเกมนี้ว่า ในช่วงเวลาครึ่งหลังมันคือหายนะของทีมคองอันฮานอย เล่นเหมือนไม่มีแรงจูงใจที่จะสู้ ทั้งๆที่ทีมได้เปรียบในตัวผู้เล่นแท้ๆ มันน่าเจ็บใจจนฉันไม่สามารถพูดออกมาได้เลย มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวยอมรับต่อผู้เล่นของทีม บี จี ปทุมอย่างชนาธิปในเกมนี้ว่า ชนาธิปยังเหนือชั้นจริงๆ ระดับของเขาเหนือกว่านักเตะเวียดนามทุกคน เพราะลูกยิงของเขานั้นในเกมนี้มันชัดเจนแล้ว มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันในเรื่องนี้ว่า ฉันอยากจะบอกวิธีที่จะทำให้ฮองอันฮานอยประสบความสำเร็จนะ คือการขายนักเตะต่างชาติทุกคนในทีม แล้วเอาเงินเหล่านั้นมาจ้างชนาธิป เท่านี้มันก็คุ้มค่ามากแล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นชาวเวียดนามคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันรู้สึกผิดหวังมาก เรามีโอกาสชนะพวกเขาในบ้านของพวกเขา แต่ทำมันไม่สำเร็จ ทีมของอันฮานอยควรมองหานักเตะต่างชาติที่มีคุณภาพมากกว่านี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นชาวเวียดนามบางส่วน หลังจากที่ทีม บี จี ปทุมที่มีผู้เล่นเพียง สิบ คน เอาชนะทีมคองอันฮานอยจากเวียดนามไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ในการแข่งขันฟุตบอล Shopee Cup สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในรอบแบ่งกลุ่ม หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K